ท่านรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ท่านผู้บริหาร และแขก
ขับเคลื่อน RLU จนประสบผลสำเร็จในระดับย่อๆว่า RLU และมอบเกียรติบัตรแก่โรงพยาบาลนำร่องของประเทศในวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าการตรวจทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ เป็นส่วนสำคัญในการดูแลสุขภาพของผู้ป่วย ต่อระบบสุขภาพโดยรวม และโอกาส
นะคะ เดี๋ยวเราจะซ้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ พระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี ลำดับต่อไป
แต่ว่าถ้าเราทำเรื่องนี้ ได้สำเร็จ โดยที่ไม่ต้องใช้โรคระบาดนะ เพราะตอนโรคระบาด เราทำสำเร็จเพราะคนไม่เดินทาง นะครับ สามารถ ขจัดไขมันในแง่ เป็นโครงการของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สำคัญนะครับที่จะ เป็นการใช้องค์ความรู้ในห้องปฏิบัติการอย่างสมเหตุผลนะครับอันนี้ก็ ถ้าเรามีโรงพยาบาลทั่วประเทศในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเราเข้าร่วมเนี่ย ผมคิดว่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้งบประมาณในส่วนของการใช้ห้องปฏิบัติการอย่างสมเหตุสมผลแล้วก็มีประสิทธิภาพได้ด้วย ก็คืออาจจะต้อง เรียนว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญแล้วก็จะเชิญชวนให้ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทั่วประเทศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้เข้าร่วมโครงการ
เนื่องจากว่าผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ยเห็นปัญหานี้มาก่อนแล้ว การตรวจแลบที่มากเกินไป เช่นสั่งเป็นแพ็กเกจทั้งที่อยากได้ตัวที่จำเป็นตัว2ตัวในนั้น แต่สั่งไป10ตัวเนี่ยไอ้ที่เหลือ8ตัวคือตรวจเปล่าๆนอกจากสิ้นเปลืองเงินทองแล้วก็เป็นอันตรายต่อผู้ป่วยด้วยนะครับ บางส่วนก็ตรวจน้อยเกินไป จริงๆจำเป็นต้องตรวจแต่ก็ไม่ตรวจเพราะว่าจะประหยัดเงินอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นโรงพยาบาลส่วนใหญ่เห็นปัญหานี้มาก่อน ก็สมัครเข้าร่วม 23 เนี่ยมีเดินเข้ามาเองเลยจำนวนหนึ่งนะครับแล้วจำนวนหนึ่งเราก็ไปทาบทาม ทุกคนตอบเป็นเสียงค่อนข้างซึ่งเดี๋ยวสื่ออาจจะไปสัมภาษณ์ได้นะครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นประโยชน์มากแล้วจะช่วยให้พูดง่ายๆผู้ในการก็ไม่ต้องทะเลาะกับแพทย์นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นนโยบายแล้วเราไม่ตัดเสื้อโหลอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่านะครับก็คือแต่ละที่มีบริบทอย่างไรก็สุมหัวคุยกันว่าจะตั้งกำหนดกฎเกณฑ์ยังไงเพื่อให้การตรวจเนี่ยมันมีความสมเหตุสมผลมากขึ้นก็สุดท้ายประชาชนจะได้ประโยชน์นะครับไอ้ที่ตรวจน้อยก็จะตรวจเพิ่มขึ้นไอ้ที่ตรวจจนไม่จำเป็นก็จะตรวจน้อยลงโรงพยาบาลโดยรวมเนี่ยนะครับมีคนทำตัวเลขไว้ว่า กระทรวงสาธารณสุขเมื่อหลายปีแล้วนะถ้าตอนนี้อาจจะเยอะกว่านั้นก็คือว่า ถ้าเราใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลเนี่ยจะประหยัดได้ประมาณ 20% ของจำนวนที่เรา สูญเสียไปนะครับ ซึ่งก็ แลบเนี่ยเราใช้ประมาณ 5-6 พันล้าน เพราะฉะนั้นพันกว่าล้านเนี่ยคืนมาแน่ๆนะครับ ถ้าทำจริงจังนะครับ
วิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ร่วมมือกับราชวิทยาลัยนะครับ เช่น ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์กุมารแพทย์ แล้วก็ หน่วยงานอื่นๆเนี่ยนะครับ ที่จะสร้างเป็น วิธีการคิดว่าเวลาจะสั่งแลบในเรื่องต่างๆเนี่ยควรจะต้องมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้โรงพยาบาลเนี่ยได้พยายามมองเห็นว่าตัวเองมีสิ่งใดบ้างที่ยังทำแล้วไม่มีประสิทธิภาพ แล้วก็พยายามสร้างเขาเรียกว่ารูปแบบหรือโมเดลของแต่ละโรงพยาบาลขึ้นมาครับ โดยที่ถ้ามีปัญหาในเชิงวิชาการทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็จะเป็นที่ปรึกษาทางวิชาการให้ครับ